สุดท้ายกลายเป็นข่าวเศร้านะครับหลังจากที่ตามกันมาเกือบหนึ่งเดือนกับการหายตัวไปอย่างปริศนาของเด็กชายวัยแปดเดือนล่าสุดทางแม่ของเด็กยอมรับสารภาพแล้วครับว่าเป็นคนเอาน้องไปโยนทิ้งที่แม่น้ำท่าจีนเองครับ หลังจากผ่านมา ยี่สิบสอง วันนะครับแม่ของเด็กชายวัยแปดเดือนยอมรับสารภาพว่าเป็นคนทำลูกเสียชีวิตก่อนจะนำร่างของลูกไปทิ้งเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าลูกหลุดมือขณะที่อาบน้ำอยู่หลังจากนั้นลูกชายเนี่ยมีอาการชักแล้วก็หมดสติไปด้วยความที่ตัวเองกลัวความผิดนะครับก็เลยเอาลูกไปวางไว้ข้างกอไผ่ริมแม่น้ำท่าจีนตอนประมาณตีสามถึงตีห้าแล้วพอช่วงเช้าก็กลับไปดูลูกชายอีกครั้งแต่ก็ไม่เจอร่างของลูกชายแล้วไปฟังคลิปเสียงที่แม่ของเด็กเปิดใจกับทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ยอมรับว่าเป็นคนเอาร่างของลูกชายไปวางที่ริมน้ำจริงๆครับ
คลิปนี้จะเป็นการให้ข้อมูลของน้องโดยเต็มใจนะคะ และขอให้ครั้งเดียวกับสื่อมวลชน อยากบอกอะไรกับสื่อมวลชนคะเรื่องนี้
ก็ เหมือนว่าหนูก็ไม่รู้จะอธิบายคือเรียกว่า หนูอะวางน้องไว้ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ <laughs> เขาเรียกว่าไงอะอย่าอย่าเพิ่งมาถามแบบ ข้อมูลแบบลึกๆคือหนูยังไม่พร้อมที่ว่าจะให้ ให้รายละเอียดมากกว่านี้ค่ะถ้าเกิด แบบรายละเอียดเยอะๆกว่านี้ก็ถามทางตำรวจเองเลยค่ะ
โอเคนี่คลิปนี้ยอมให้เผยแพร่นะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เจ้าตัวยอมรับนะครับว่าเป็นคนเอาน้องไปทิ้งไว้จริงๆด้านมูลนิธิวินวินซึ่งเป็นมูลนิธิที่เขาไปช่วยเหลือแม่เด็กตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยก็บอกว่าแม่เด็กยอมเปิดใจพูดคุยกับทางมูลนิธิยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจสาเหตุที่ช่วงแรกไม่ได้ยอมพูดเพราะว่าไม่สบายใจที่ถูกรุม สาเหตุที่ไม่กล้าพูดความจริงตั้งแต่แรกส่วนหนึ่งก็เพราะกลัวว่าเดี๋ยวสามีจะรู้และเป็นอันตรายด้วยและยืนยันว่าวันเกิดเหตุสามีเนี่ยไม่รู้เรื่อง แล้วก็ยังเป็นห่วงแม่ที่ป่วยติดเตียงด้วยถ้าเกิดตนโดนจับไปเดี๋ยวแม่จะไม่มีใครดูแลทางมูลนิธิก็เลยยืนยันว่าเดี๋ยวเข้าไปช่วยเหลือดูแลแม่ให้หลังจากนี้ ทีนี้ในเรื่องของการค้นหาร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนเจ้าหน้าที่สภ.บางหลวงทางกู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่คลองท่อซึ่งอยู่ห่างจากสภ.บางหลวงไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับแล้วเป็นจุดที่อยู่ห่างจากบ้านเด็กประมาณสองร้อยเมตรเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เลยเอารถแบ็คโฮไประดมกันขุดผักตบขุดคลอง เพื่อจะค้นหาร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบนะครับ ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจได้คุมตัวแม่ของเด็กชายวัย แปด เดือนไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมหลังสอบปากคำร่วมกับเจ้าหน้าที่พมสหวิชาชีพและอัยการนานกว่า หก ชั่วโมง เบื้องต้นตำรวจแจ้งไป สาม ข้อหานะครับแก่แม่เด็กก็คือ หนึ่ง กระทำการประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สอง ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตายและข้อหาที่สามครับข้อหาแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจะแถลงสรุปคดีที่สภ.บางหลวงด้วยเชื่อว่าคดีนี้หลายคนติดตามกันมานานนะครับและพอมีบทสรุปออกมาแบบนี้สะเทือนใจหลายคนไม่น้อยทีเดียว
ค่ะ